หมึกผัดน้ำดำนะ
หมึกผัดน้ำดำอร่อยแน่เลย ได้ห้องนี้429ของพี่เมย์ได้อะไร
1718
418ลูคัสพร้อมยังพร้อมไปเที่ยวหรือยังเอ่ย ตื่นมาก็โวยวายเลยนะครับ อยู่ห้องพักกำลังจะออกกันเดินไปเที่ยวกัน มีนกด้วยใช่ น่ารักมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีนกด้วย แต่เอ๊ะ
วันนี้เราพาลูคัสมากินข้าวที่บางสะเลนะ
ว้าวตาเอ๋
อร่อยไหม อร่อยไหม เออ เดี๋ยวนะ
จ๊ะเอ๋กินข้าวแล้วเป็นไงบ้างวันนี้ พี่เมย์กินหมึก นี่เขาเรียกว่าเมนูอะไร
หมึกผัดน้ำดำ
ฮะ
หมึกผัดน้ำดำนะ
หมึกผัดน้ำดำอร่อยแน่เลย
ยิงฟันด้วย
ลูคัสว่าไงเห็นสีหน้าป้าเมย์แล้วเป็นไงบ้างโอ้โหเมินหน้าหนีเลย อะไรครับ
มิน่านะพี่ก้อยยังไม่กินพี่ก้อยบอกแกงคนอื่น เรียบร้อย
เรียบร้อยดี มาถึงที่พักแล้ว พี่เมย์รอด้วยไปดูก่อนครับ ไปดูก่อน ใหญ่มากเลยนะเป็นพื้นที่เขาหมดเลยใช่
นะคะ
น่าจะเป็นพื้นที่เขาหมดเลยนะ
แจ้งชื่อก็พอ
ถ่ายวิดีโอ รีวิวครับตอนนี้ Lucas on tour มาอยู่ที่ที่พักแล้วแต่ลูคัสหลับปุ๋ยไปแล้ว
แผนผังของรีสอร์ท
อ๋อเรามาดูห้องเราก่อนว่าเราจะได้เท่าไหร่ เราไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ
ฮะ
เราอยู่คนละโซนกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ใกล้กันเหรอ
29กับอะไรอะ
กันของคุณผู้ชายจะอยู่ข้างหลังหน่อยนึง
เราเดินหากันได้ใช่ไหมคะ
เดินหากันได้ฮะไม่ไกลกันมาก
เดินหากัน
ตรงนี้
418โอ้ยของคุณการ429โอ้ยห่างกันนิดเดียวนิดเดียว
มีรถไปรับไหมรับลูคัส ในห้องนี้429ของพี่เมย์ได้อะไร
1718
418อยู่คนละโซนกันนะเดี๋ยวจะมีรถไปรับ ตื่นไหมเอ่ย ยังไม่ตื่นเลยได้ห้องนี้ เดี๋ยวเขาเอารถกอล์ฟมา ของเต็มรถเลยเดี๋ยวเอารถกอล์ฟมาครับขอไปส่งพี่เมย์ก่อน คนเยอะมากเลยนะเราอยู่โซนหลังนิดนึงแต่เดินหากันได้อยู่ เฮ้ย
อย่างดีเลยอ่ะอย่างดีเลยอ่ะอารมณ์เหมือนหลีเป๊ะมากเลย
<laughs> พี่ว่าผมคือใคร
นี่ท่านประธาน
ว้าว
ท่านประธาน นี่สุดยอดเลย ระดับท่านประธาน
เขาห้ามรถเข้าผมขอเอาเข้าได้อะ
เอาเบนซ์ค่ะ สุดยอด โอเคไหมคะที่พัก
ยังไม่เข้าไปดูเลยพี่ผมมาส่งลูกค้าเฉยๆ
เอ้าเขาเปิดแอร์ให้แบบเย็นเฉียบไปเลยดีมากใช่ค่ะซื้ออาหารมาทานได้อะไรแล้วก็ริมทะเลก็ได้ปาร์ตี้ทะเลก็ได้แล้วก็ห้องพักก็ได้ได้หมดเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ปิ้งย่างที่นี่ไม่ได้มีเครื่อง
จะเอาเลยใช่ไหม
ก็คือซื้อแบบสำเร็จที่ตลาดที่เราไปอ่ะมากินได้เลยเดี๋ยวเราจะได้นั่งรถอันนั้นนะรถอย่างแรงเลยคันนี้ปวดท้องแล้วนะข้างหลัง นี่จอดตรงนี้เลยค่ะใกล้ จอยเดินเลาะไปไหนก็ไม่รู้
เดินเลาะอะไรเราตัวเอาไปส่งลูคัส
หรอ
ใช
ก็ว่าอ่ยู่ที่จะหายถ้าเราจะมาหาลูกค้า
พี่รับผมไปหน่อยครับ
เอาพี่เมย์ไปทำไม คุณการแล้วเรียกพี่ขึ้นรถนั่น
ผมเอาของแป๊บนึง
อ๋อรถช่างอ๋อขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะขอโทษทีค่ะ
อ๋อแล้วไม่เป็นไร เอาไปด้วยไม่ได้เหรอ
โอเคโอเค โอ้โหเรียกไปปรึกษาเลย
อ๋อโอเคโอเค <laughs>
โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ ไม่ปรึกษา
ออกมาจากห้องพักแล้วลูคัสตื่นแล้ว แล้วเราก็จะเดินไปริมทะเล กันตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วนะครับก็ไม่ร้อนมากลูคัสก็เลยออกมาได้อันดับแรกเลยป๊าต้องพาหนูไปเอาตัวที่อุ้มเพราะว่าตอนนี้เจ็บแขนมากเราต้องเดินไปที่ลานจอดรถก่อนมีแต่ป่าป่าร่มรื่นมากจะไม่ร้อนเท่าไหร่คือสระน้ำอโนดาต มีแต่เด็กๆเขาเล่นน้ำกันเราเดินไปกันต่อเลยจับป๊าไว้นะพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เราจะดูพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนี้เลยแล้วเราก็จะกินข้าวกันตรงร้านอาหารนี้แหละใช่ไหมครับผม โอเคมีปลานิโม่ด้วยนะดูปลานิโม่กันตัวไหนหนูชอบตัวไหนหรออุ้ยมีปะการังด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ ค่ำแล้วตอนนี้ลูคัสฝึกดูดหลอดอ้ำ อ้ำแล้วก็ลูคัสก็จะกินข้าวกับแม่ปาน
เดี๋ยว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 แม่ไม่ถึง
เก่งจังเลยตอนนี้อยู่ริมทะเลกันนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลูคัสกินข้าวริมทะเล
แป๊บนึง
อ้ำ อร่อยมากเลย อ้ำ จะมีเด็กสักกี่คนเนี่ยมากินข้าวริมทะเลเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย
กินก่อนกินก่อน
ถ้าดีใจตบมือแปะๆนะตบมือแปะแปะ มือแปะแปะตบมือแปะแปะครับ อ๋อจะกินมือปลาแล้วอร่อยจังเลยครับอร่อยจังเลยน่าจะมีแบบ
อ้าไหนลูก
ของมาล่อขายเนาะแต่ว่าน่าจะไม่ได้หรอกเพราะว่าทางรีสอร์ทเขาไม่ให้ใครเข้ามา
มามา ลูคัส เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
กินดีๆครับกินดีๆครับ
เงยหน้าขึ้นโอ้ยเนาะเฮ้ยเงยหน้าให้ข้างบนลูกมามาก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวลูคัสกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน เก่งมากๆเลย ลูคัสอยู่ในทะเล ตึงตึงลูคัสอยู่ในทะเล ลูคัสอยู่ในทะเล เท้าจุ่มน้ำนิดนึง ลูคัสเล่นทะเลแล้วลูคัสเล่นทะเลแล้ว <laughs> ลูคัสได้เล่นทะเลแล้ว ว้าวอากาศดีมากเลย ลูคัสกินข้าวก่อนนะคะโอ้ดีใจตบมือแปะๆเลย มา ให้นั่งไหมให้นั่งเหมือนเดิม ตุ้ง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  หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสองสาม หนึ่ง สอง
ดูหน้าคน
หนึ่ง นี่หนึ่งสองสาม
ตบมือแบบแบบต้องตบมือแบบแบบตบมือแบบแบบ
หนึ่งสอง
จะกลายเป็นร้องไห้
สองสามอ่ะตึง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 
จะกลายเป็นร้องไห้แล้วนี่